สวัสดีครับ พบกับผมสองสิงห์ Modify วันนี้ผมจะมาแชร์ประสบการณ์แนะนำวิธีการเช็คซ่อมเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับ นี่ก็จะเป็นรุ่นนี้นะครับเป็นของยี่ห้อ ซี แอล เอ อาร์ ที อี รุ่น ดับเบิลยู เอช หกสามห้า ซี ที นะครับ สามพันห้าร้อย วัตต์นั่นเอง ตรงนี้ทางเจ้าของเครื่องเขาแจ้งมาว่า เปิดเบรกเกอร์แล้วนะครับ เปิดน้ำทุกอย่างแล้วนะครับ ไฟไม่เข้าเครื่องไม่ทำงานนั่นเอง เดี๋ยวเรามาทำการเช็คไปพร้อมกันเลยนะครับ ว่าสาเหตุตรงนี้มันเกิดจากอะไรมาเลยครับผม ครับผมก่อนอื่นนะครับ เราจะต้องทำการแกะฝาครอบก่อนนะครับ ตรงนี้นะครับมันจะมีสกรูนะครับ ยึดด้านล่างนะครับ รุ่นนี้นะ แล้วก็ด้านบนด้วยนะครับสองตัว อันนี้ผมแกะออกแล้วนะครับ ก็ดึงออกเลยนะครับนี่ แกะฝาครอบด้านหน้าออกแล้วนะครับ ก็ตรงนี้ไม่ได้มีสายอะไรเลยนะครับ เป็นแค่ฝาครอบเฉยๆนะครับผมนี่ครับผมภายในมันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ รุ่นนี้คือจะไม่มีเบรกเกอร์นะครับ แต่ว่าจะใช้เป็นแผงวงจรอิเล็กทรอนิกส์ในการควบคุมในการสั่งงานนะครับ นี่สังเกตนะครับ ตรงนี้นะครับเป็นแผงวงจรอิเล็กทรอนิกส์ ตรงนี้ก็จะเป็นนะครับปุ่มสวิตช์นะครับ ปุ่ม reset แล้วก็ตัวนี้เป็น volume นะครับ นี่ volume ก็คือว่าตัวเร่งความร้อนนั่นเอง ตรงนี้ก็เป็นไฟ แอล อี ดี โชว์สถานะการทำงานนั่นเองนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นหม้อต้มนะครับอ่านี่นะครับ ก็ประมาณนี้ ก่อนอื่นนะครับ จะต้องทำการทดลอง test อาการเสียกันก่อนนะครับ ว่า ที่เจ้าของเครื่องแจ้งมาว่าไฟไม่เข้านั้นเป็นอย่างไรนะครับผมนี่ ก่อนอื่นนะครับ ผมก็จะ ต่อสายไฟนะครับ เป็นปลั๊กเสียบธรรมดานะครับ อ่าเมื่อต่อสายไฟเข้านะครับผมผมก็จะทำการเสียบปลั๊กเลยนะครับ นี่ ตรงนี้นะครับปลั๊กตรงนี้ผมเสียบเข้าไปกับ connector จุดต่อสายแล้วนะครับ ก็ลองเสียบปลั๊กไฟเลยนะครับผม นี่เสียบปลั๊กเข้าไปแล้วนะครับ ก็ ลองหมุน volume นะครับ ถ้าหมุน volume ปกติแล้วรุ่นนี้นะครับ ถ้าจ่ายไฟเข้าเนี่ย มันจะมีไฟ standby นะครับ โชว์นะครับ ไฟสีเขียวจะต้องติดเลยนะครับสำหรับรุ่นนี้ ก็ตรงนี้ สังเกตนะครับ ไฟไม่ติดเลยและไม่มีไฟเข้านั่นเองนะครับ ไม่มีไฟเข้านะครับ จ่ายไฟเข้าไปแล้ว แล้วก็ รุ่นนี้ มันเป็นแผงวงจรอิเล็กทรอนิกส์นะครับ ซึ่ง ตรงนี้นะครับท่านผู้ชม ผมมองว่านะครับ น่าจะมีปัญหาเกี่ยวกับแผงวงจรนะครับ ชุดจ่ายไฟตรงนี้เป็นบอร์ด power นะครับ เนี่ย นะครับ สังเกตจะมีฟิวส์ด้วยนะครับ บอร์ด power ตรงนี้นะครับ นี่แล้วก็มี ไอ ซี ควบคุมสาเหตุที่ว่าไฟไม่เข้าเนี่ย ก็น่าจะมาจาก นะครับบอร์ด power หรือว่าบอร์ดจ่ายไฟนั่นเองนะครับ ตรงนี้แหละครับผมที่เราจะต้องทำการเช็ค จุดอื่นๆก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับ จาก ที่เคยซ่อมมานะครับผม นี่ นะครับ เดี๋ยวผมถอดปลั๊กก่อน เดี๋ยวมาเริ่มทำการ ถอดเช็คกันเลยครับผม เรามาเริ่มทำการเนี่ยนะครับ แกะนะครับ บอร์ดตัวนี้ก่อนนะครับ บอร์ดควบคุมตัวนี้บอร์ด power นะครับ เป็นบอร์ดภาคจ่ายไฟนั่นเองนะครับ ก็มีน็อตอยู่สี่ตัว ท่านผู้ชมท่านใดที่ยังไม่เคยถอด นะครับ ก็อาจจะทำการถ่ายรูปไว้ทุกช็อตเลยนะครับ ป้องกันการลืมเวลาถอดสายไฟอุปกรณ์ในเครื่องออกมาเช็คนะครับ ใครที่เคยถอดซ่อมบ่อยนะครับ ก็ไม่ต้องก็ได้นั่นเองนะครับ ตรงนี้นะครับนี่ เรามาดูนะครับ ก็ ตรงนี้นะครับสายไฟ เส้นใหญ่ตรงนี้นะครับ ที่เป็นสายเมนเลยนะครับเนี่ยนะจาก connector ใหญ่เนี่ยมันจะผ่านตัว ซี ที นะเป็นตัวเช็คกระแส นะครับเนี่ยเป็นตัวเช็คกระแสนั่นเองเนี่ยนะ มันติดสายนะครับนี่ต้องขัน นะครับ ขันสกรูขันน็อตตรงนี้ออกนะครับ เพื่อปลดสายตรงนี้ออกก่อนนี่ นะครับ มันจะได้สามารถ ยกแผงวงจรดูด้านล่างได้นะครับนี่ เห็นไหม ถอดออกมาก่อนนะครับ มันสายตรงนี้มันเส้นใหญ่นะครับ มันก็จะติด เนี่ยนะครับ นี่สามารถหงายมาดูได้แล้วนะครับ ก็ตรงนี้นะครับให้ทำการเช็คฟิวส์ด้วยนะครับ ถ้ามองด้วยตาเปล่านี่คือฟิวส์ไม่ขาดนะครับผมเนี่ย ฟิวส์ไม่ขาดนะครับ เห็นไหม นี่เส้นฟิวส์เลยนะไม่ขาดนั่นเอง ก็ จุดที่น่าสงสัยนะครับผมก็จะมีตัวนี้นะครับเป็น C C ไมล่าตัวสีเหลืองนี่นะครับ เจอเสียบ่อยเหมือนกันนะครับ ที่เราจะต้องทำการเช็คก็คือว่า C ตัวสีเหลืองนะครับ C ตัวสีดำนะครับ เล็กๆตัวนี้ด้วย แล้วก็ถ้าอุปกรณ์นะครับบนบอร์ดตรงนี้นะครับเนี่ย C สามตัวเนี่ยไม่เสียนะครับ ก็จะมีเป็นปัญหาที่ตัว ไอ ซี เลยนะครับนี่ ไอ ซี Control นั่นเองนะครับ ก็เดี๋ยวเราทำการถอดตัว C นะครับสามตัวนี้มาเช็คก่อนนะครับ ที่ผมเคยเจอบ่อยคือว่าเนี่ยสามตัวนี้มีโอกาสนะครับผมเดี๋ยวผมจะทำการถอดเช็ค C อิเล็กโทรไลต์ตัวเล็กๆนี้นะครับเนี่ยนะ นี่เราก็ดูจากบนบอร์ดตรงนี้นะครับ แล้วก็หงายดูนะครับ ว่าตำแหน่งมันอยู่ตรงไหนนี่ นะครับตำแหน่งอยู่ตรงนี้นั่นเอง แล้วก็สังเกตตามตำแหน่งขามันนะครับ ก็สองจุดนี้นะครับ ซึ่งจะต้องใช้นะครับ ตัวดูดตะกั่วนั่นเองนี่นะครับ ตัวดูดตะกั่ว นะครับ แล้วก็ใช้หัวแรงนะครับ ดูดตะกั่วใต้วงฐานวงจรนี่นะครับ ใต้บอร์ดนี้นะครับนี่ แล้วก็ตัวดูดตะกั่วนะครับ นี่ นะครับ ก็กดใหม่นะครับผม นี่ ตรงนี้นะครับ นี่ เมื่อทำการดูดตะกั่วแล้วสังเกตนะครับเห็นไหม ตะกั่วตรงจุดบัดกรีตรงนี้มันก็จะออกไปแล้วนะครับทีนี้เราก็ดึงได้เลยนะครับผม นี่ดึงมาแล้วหลุดแล้วนะครับ เห็นไหมนี่ หลุดแล้วนะครับดึงออกมาได้เลย นี่ตัวนี้เป็น C อิเล็กโทรไลต์นะเราก็มาดูค่ามันนะครับว่าค่ามันเท่าไหร่นี่ ก็เรามาก็มาดูค่าตรงนี้นะครับห้าสิบโวลต์นะครับนี่ค่าของมันคือหนึ่ง หนึ่งไมโครฟารัดนะครับเราก็ใช้มัลติมิเตอร์นะครับวัดค่าดูนะครับว่าเสียหรือไม่นะครับผม รุ่น อี ที แปดหนึ่งศูนย์หนึ่ง นะครับผม ในการวัดค่า capacitor นะครับ นี่นะก็ ปรับย่านไปที่การวัด capacitor เลยนะครับ อ่า ตรงนี้นะครับ เราก็วัด C ตัวนี้ก่อนเลยนะครับนี่นะวัดขั้วไหนก็ได้นะครับนี่ ท่านผู้ชมสังเกตตรงหน้าจอมอนิเตอร์ของมัลติมิเตอร์นะครับนี่ วัดได้ หนึ่งจุดหนึ่งสี่ ไมโครฟารัดนะครับแต่ค่าตรงนี้คือค่าหนึ่งไมโครฟารัดนะครับก็ C ตัวนี้ยังไม่เสียนะครับนี่ค่ายังได้อยู่นะครับผม ในเมื่อ C ตัวนี้ไม่เสียเราก็ใส่ไว้ตำแหน่งเดิมนั่นเองนะครับ C ตัวนี้มันจะมีขั้วด้วยนะครับสังเกตนะครับแถบเนี่ยคือขั้วลบนะครับนี่แถบสีเทาเนี่ยขั้วลบนะครับที่ไม่มีแถบตรงนี้คือขั้วบวกนะครับในการถอดก็ต้องจำด้วยนะครับแต่ว่า ในบอร์ดเนี่ยมันก็จะมีสัญลักษณ์อยู่แล้วนะครับสังเกตเห็นไหมครับ นี่สัญลักษณ์ตรงนี้นะครับเป็นแถบที่ว่าสีขาวเนี่ยระบายตรงนี้ฝั่งนี้ก็คือขั้วลบนะครับก็เอาขั้วลบใส่เข้าไปเนี่ยนะครับสีเทานี่ ใส่ในตำแหน่งเดิมเท่านั้นเองนะครับ นี่ ก็ เบียดขามันด้วยนะครับ นะ เบนเบนขามันหน่อยนะครับเวลาเราใส่เข้าไปมันจะได้ไม่หลุดนั่นเองนะครับนี่นะ ประมาณนี้ ก็ใช้ตะกั่วบัดกรีเข้าไปเหมือนเดิมนะครับ ตัวไหนไม่เสียก็ บัดกรีเข้าไปเหมือนเดิมเท่านั้นเอง บัดกรีนะครับ บัดกรี นี่เสร็จแล้วนะครับตัวนี้ ตัวนี้ไม่เสียนะครับ ทีนี้ก็วัดตัวต่อไปนะก็คือ C อิเล็กโทรไลต์ตัวนี้ต่อไปนะครับนี่นะ ก็หงายดูนะครับตำแหน่งมันอยู่ตรงไหนนี่สังเกตนะครับตำแหน่งอยู่ตรงนี้ก็ใกล้ๆตรงนี้เลยนะครับนี่นะอ่า ก็ใช้ที่ดูดตะกั่วนะครับทำการดูดตะกั่วกดเข้าไปนี่ นะครับเหมือนเดิม ดูดตะกั่วออกเพื่อ ถอด capacitor นะครับออกมาเช็คนั่นเอง ก็อย่าไปแช่ไว้นานนะครับ นี่พอมันละลายปุ๊บก็ดูดเลยนี่ นะ อีกข้างหนึ่งนะครับอีกขาหนึ่งนะครับผม นี่เสร็จแล้วนะครับ เมื่อดูตะกั่วตรงนี้นะครับจุดบัดกรีมันหลุดแล้วนะครับ ก็นี่สังเกตนะครับขามันหลุดแล้ว เห็นไหมแล้วก็ดึงออกมาได้เลยนะครับนี่ เหมือนกันนะครับ ตรงนี้ก็จะมีขั้วนี่คือขั้วลบนะครับ ฝั่งนี้คือขั้วบวกนั่นเอง เราก็มาดูค่าของ C ตัวนี้นะครับ นี่ ตรงนี้นะครับค่าห้าสิบโวลต์นะครับร้อยไมโครฟารัดนะครับหนึ่งร้อยไมโครฟารัดเห็นไหมหนึ่งร้อยไมโครฟารัดอ่า ก็ใช้มัลติมิเตอร์นะครับผม ตั้ง ย่านไปที่การวัด capacitor นั่นเองนะครับ ก็ตามเดิม นี่วัดขั้วไหนก็ได้นะครับผม ตามนี้เลยนะครับดูนะ สังเกตนะครับผม อ่า วัดค่าได้ เก้าสิบหกจุดเจ็ด ไมโครฟารัดนะครับ ก็ยังถือว่า C ตัวนี้ไม่เสียนะครับ เพราะว่าค่าหนึ่งร้อยวัดได้เก้าสิบหกยังอยู่ในเปอร์เซ็นต์บวกลบนะครับ ไม่เสียนะครับผม อ่าในเมื่อ C ตัวนี้ไม่เสียนะครับ เราก็เอาใส่ไว้ตำแหน่งเดิมเหมือนเดิมนะครับ นี่ใส่ให้ตรงขั้วเท่านั้นเองนะครับนี่นะเห็นไหมอันนี้ขั้วลบ ฝั่งนี้สัญลักษณ์คือขั้วลบนะครับ ใส่เข้าไปเหมือนเดิม ถอดจากตรงไหนก็ใส่ตรงนั้นนะครับ นี่ มือดัดหน่อยนะครับทีนี้เราจะได้ปล่อยมือได้ไม่งั้นมันจะหลุด นะครับนี่ บัดกรีไว้เหมือนเดิมนะครับตำแหน่งเดิม โอเค เสร็จแล้วนะครับ ตัวต่อไปนะครับที่ผมบอกเลยนะครับนี่ C ตัวใหญ่นี่นะครับเป็น C ไมล่านะครับเป็น C อ่าน่าจะใช่นะครับไมล่านะครับผมตัวสีเหลืองสี่เหลี่ยมนี่นะครับตัวนี้ก็ อยู่ในภาคจ่ายไฟนั่นเองนะครับ ขามันนะครับสังเกตเนี่ยนะครับตำแหน่งอยู่ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นขานี้นะครับท่านผู้ชมนี่นะสองขานี้นั่นเอง นะครับก็ใช้ที่ดูดตะกั่วเหมือนเดิมนะครับ อ่า ใช้หัวแรงแตะไปที่ตำแหน่งขานะครับแล้วก็ ดูดตะกั่วออก นี่ นะครับ ออกแล้วนะครับตรงนี้ สังเกต ก็หัวแรงแตะเข้าไปนะครับ อย่าไปแตะนานนะครับผมนี่ เมื่อเห็นว่าตะกั่วมันเริ่มละลายเราก็ ใช้ที่ดูดตะกั่วนะครับ ดูดเลยนะครับผม นี่ก็ เลยแล้วนะครับ ตรงนี้มันไม่มีขั้วนะครับตรงนี้เป็น C กระแสสลับเมื่อกี้เป็น C กระแสตรง อ่าเอามาแล้วนะครับ ทีนี้เราก็มาดูนะครับค่านะครับผมนี่ตรงนี้ก็คือ ศูนย์จุดสามสาม ไมโครฟารัดหรือว่า สามร้อยสามสิบ นาโนฟารัดนั่นเองนะครับถ้าหารพันก็จะเป็นหน่วยนาโนอันนี้เป็นหน่วยไมโครนะครับมาทีนี้เราก็ใช้มัลติมิเตอร์ในการวัดค่านะครับผมนี่ เหมือนเดิมนะครับ มัลติมิเตอร์ก็ตั้งโหมดการวัด capacitor นั่นเอง ศูนย์จุดสามสาม นะครับผม นี่ท่านผู้ชม สังเกตนะครับ ตอนนี้นะครับ มิเตอร์ วัดค่าได้ ศูนย์จุดศูนย์สาม นาโนฟารัดนะครับ อ่า ศูนย์จุดศูนย์สาม นาโนฟารัด ตรงนี้ถือว่านะครับผิดปกติเลยนะครับ ค่าของ C ตัวนี้นะครับ ศูนย์จุดสามสาม ไมโครฟารัดเนี่ยถ้าแปลงเป็นหน่วยนาโนเนี่ย มันจะเท่ากับสามร้อยสามสิบนาโนฟารัดนะครับนี่ค่ามันต่ำนะครับสามร้อยสามสิบนาโน นี่แล้วก็สังเกตนะครับ ตรงนี้นะครับวัดค่าได้ ศูนย์จุดศูนย์สาม นาโนฟารัดท่านผู้ชมสังเกตตรงที่หน้าจอมอนิเตอร์นะครับหน่วยเป็น เอ็น เอฟ นะครับ ถ้าถ้า C ตัวนี้มันดีเนี่ยมันจะต้องขึ้นสามร้อยสามสิบ เอ็น เอฟ นั่นเองนะครับแสดงว่า C ตัวนี้สีเหลืองตัวนี้นะครับเสียนั่นเองนะครับนี่ อันนี้คือชัดเจนนะครับเสียเลยนะครับ ก็ ตรงนี้ให้เราทำการเอาตัวนี้ไปเทียบซื้ออะไรมาเลยนะครับเราเจอตัวเสียแล้วนั่นเองนะครับก็ในเมื่อเราเจอตัวเสียนะครับเป็น C ศูนย์จุดสามสาม ไมโครฟารัดเสียหรือว่าสามร้อยสามสิบนาโนฟารัดเสียนะครับก็เดี๋ยวผมหาอะไหล่ก่อนนะครับผมเพราะว่า C ค่านี้นะครับ ในกล่องเครื่องมือนะครับกล่องอุปกรณ์อะไหล่ตัวนี้นะครับ ผมน่าจะมีนะครับเพราะว่าค่านี้คือ ใช้บ่อยมากนะครับ นี่ เราไม่จำเป็นต้องใช้สีเหลืองนะครับตรงแบบนี้นะครับต้องเป็นสี เซรามิกสีแบบนี้ก็ได้นะครับอ่าอันนี้ค่าเท่าไหร่เนี่ยเนี่ยอันนี้ อันนี้สี่ร้อยเจ็ดสิบนะครับสี่เจ็ดสี่เนี่ย สี่เจ็ดสี่คือสี่ร้อยเจ็ดสิบนะครับ หาไปก็น่าจะมีนะครับผม สามร้อยสามสิบมันจะค่ามันจะสามสามสี่นะครับ สามร้อยสามสิบนาโนอันนี้สี่เจ็ดสี่ อันนี้แปดร้อยยี่สิบนาโน ตัวเล็กตัวใหญ่ก็ได้หมดนะครับ อันนี้ ศูนย์จุดสามสาม เจ เดี๋ยวครับ อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับเดี๋ยวดูก่อนนะครับอะไรเก่า ก็ใช้มิเตอร์วัดเลยนะครับ ศูนย์จุดสามสาม เจ นี่มันไม่ได้บอกเป็นหน่วยนะครับ ลองวัดดูนะครับว่า มันคือค่าเท่าไหร่ ถ้าได้เราจะได้ไม่ต้องไปซื้อที่ ร้านนะครับ วัวค่าเท่าไหร่ อ่ะอันนี้สามค่ามันสามสิบสาม นะครับวัดได้สามสิบสี่ สามสิบสามนาโนไม่ได้นะครับ อันนี้ไม่ได้ ก็หาตัวใหม่นะครับผม มีหลายตัวอยู่นะครับ ผมจำได้นะผมเคยซื้อมาค่านี้ ตัวนี้ถ้าเป็น ค่าเดียวกันก็ใช้ได้นะครับตัวสีฟ้า เอ่อตัวนี้ไม่ได้นะครับผม อ่ามีนี่อีกตัวนึงครับนี่ อ่า มาดูตัวนี้นะครับท่านผู้ชม นี่นะครับ นี่ ที่ผมบอกนะครับค่าสามร้อยสามสิบนาโนก็คือนี่ถ้าเป็นโค้ดมันจะบอกเป็นโค้ดสัญลักษณ์นั่นเองนะครับสามสามสี่ สามสามสี่จะเท่ากับสามร้อยสามสิบนาโนหรือไม่ก็ ศูนย์จุดสามสาม ไมโครฟารัดนะครับซึ่งค่าก็จะเท่ากัน นะครับ C ตัวนี้เป็นไมล่า C ตัวนี้เป็นเซรามิกสามารถใช้แทนกันได้นะครับแบบนี้นะไม่มีผลนะครับผมใช้ได้เลย ก็แบบนี้ก็ได้เลยนะครับอ่าสีน้ำตาลเดี๋ยวผมลองวัดค่าให้ดูนะครับอันนี้คือสามร้อยสามสิบนาโนหรือไม่ก็ ศูนย์จุดสามสาม ไมโคร ดูว่ามิเตอร์มันจะอ่านค่าออกมาเป็นอย่างไรนะครับ นี่นะครับผม สังเกตหน่วยหน่วยมิเตอร์ด้วยนะครับ เอ็น เอฟ นะครับสามร้อยสามสิบนี่วัดได้สามร้อยสามสิบสองตรงนี้เป็นหน่วย N นะครับ เอ็น เอฟ นั่นเองนะครับสังเกตนะโอเคเลยนะตัวนี้ ก็เดี๋ยวเราเริ่มทำการเปลี่ยนเลยนะครับตรงนี้มันเป็น C กระแสสลับนะครับใส่ขั้วไหนก็ได้นะครับกลับด้านได้นะครับไม่มีผลต่อการใช้งานนะครับผม ก็ใส่ไปเลยนะครับไม่ต้องกลัวผิดขั้ว นี่นะครับใส่รูเดิมนะครับผม นี่ ใส่เข้าไปนะครับเห็นไหม เมื่อกี้ตำแหน่งมันอยู่ตรงนี้นะครับเราก็เอาตัวสีน้ำตาลเซรามิกใส่เข้าไปแทนนะครับแล้วก็เบนขานิดหน่อยนะครับนี่นะ เบนขานิดหน่อยนะครับ จากนั้นก็ตัดขานะครับอย่าให้มันยาวเกินไปนะครับผมเนี่ยนะ นี่ อ่ะประมาณนี้นะครับผม ทีนี้ก็บัดกรีเลยนะครับผมใช้หัวแรงนะครับแตะเลยนะครับบัดกรีตรง ขา capacitor นะครับนี่ เสร็จแล้วนะครับ เสร็จแล้วนี่นะครับผม ขาตรงนี้นะครับถ้า มันยาวไปนะครับเราก็อาจจะตัดนิดนึงนะครับใช้คีมตัด นี่นะครับเมื่อนะครับทำการบัดกรีตรงนี้เสร็จแล้วนะครับ นี่ครับก็ใช้แปรงฟันเก่าๆนะครับผมจุ่มทินเนอร์มานะครับล้างทำความสะอาดบอร์ดนะครับ จุดตะกั่วต่างๆที่มันเป็น คราบฟักคราบสกปรกนี่นะครับเราก็ ทำความสะอาดไปด้วยเลยนะครับนี่เห็นไหมใสเลยนะครับ บอร์ดจะใสเลยจุดบัดกรีก็จะใสสะอาดเลยนะครับนี่นะประมาณนี้ นะเสร็จเรียบร้อยนะครับทีนี้ก็ทำการประกอบเลย นะครับ ก็ ที่สำคัญนะครับจุดที่เราทำการ ดูตะกั่วออกนะครับนี่สังเกตนะเป็นคราบตะกั่วหมดเลยนะครับจะต้องทำความสะอาด นำเอาคราบตะกั่วตรงนี้ออกด้วยนะครับเพราะว่ามีโอกาสมันจะไปตกใส่บอร์ดนะครับทำให้อาจจะช็อตได้นั่นเองนะครับผม ก็เราก็เริ่มทำการประกอบนะครับต่อสายไฟเลยนะครับผมนี่นะสายตรงนี้จะต้องสอดเข้าไปตำแหน่งเดิมนะครับเมื่อกี้เราถอดออกมานะผ่านตรงนี้นี่นะครับ นี่ นี่นะครับก็สายสีน้ำตาลนะครับอยู่ด้านซ้ายนะครับเป็นตำแหน่งลายสายลายนะครับผม นี่ต้องจำให้ได้นะครับถอดมาจากตรงไหนให้เหมือนเดิมนะครับจะได้ไม่มีปัญหา นะครับ โอเคเนี่ย สายสีฟ้านี่นะครับ อยู่ด้านฝั่งนี้นะครับเป็นสายนิวทรัล ที่เขากำหนดมานะครับ ตามนั้นเลย เหมือนเดิม นี่ เมื่อขันสายเสร็จแล้วนะครับเราก็เอาบอร์ดตรงนี้นะครับยึดตำแหน่งเดิมเลยนะครับตำแหน่งน็อตสี่ตัวนี่นี่ นะครับสกรูสี่ตัวนะครับ ก็ตรงนี้เสร็จแล้วนะครับ นี่เดี๋ยวเราทำการ test เลยนะครับผม นี่ ก็ตรวจสอบความเรียบร้อยอีกทีนึงนะครับว่า ลืม อะไรอีกไหมไม่ลืมนะครับนี่ก็ ทดลองเลยนะครับ ผมเสียบเลยนะครับ นี่ ท่านผู้ชมสังเกตนะครับผมทำการเสียบปลั๊กแล้วนะครับนี่นะเสียบปุ๊บจะได้ยินเสียงรีเลย์ตัวนี้ทำงานรีเลย์ power ทำงานแล้วก็ ไฟ standby สีเขียวติดแล้วนะครับ ท่านผู้ชมสังเกตนะครับ นี่ อ่า ไฟ standby สีเขียวติดเลยนี่นะครับเห็นไหม นี่เสียบอีกทีนะครับ นี่ เสียบปลั๊กแล้วนะครับไฟ standby สีเขียวติดเลยทีนี้นะครับเพื่อให้ มั่นใจว่าเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับใช้งานได้ตามปกติผมก็จะทำการ test จำลองการใช้งานจริงนั่นเองนะครับโดยการ เดี๋ยวผมถอดปลั๊กก่อนนะครับผมถอดปลั๊กก่อน ก็จะผมจะปลดสายนะครับปลดสายที่หม้อต้มนะครับ นี่ปลดสายหม้อต้มแล้วก็ผมจะเอาหลอดไฟ นะครับมาต่อแทนหม้อต้มนะเพราะว่าตรงนี้ ถ้าต่อเลยนี่ หม้อต้มมีกระแสเยอะจะทำให้สายไฟเรามีปัญหาได้เพราะฉะนั้นให้จำลองโดยการใช้ หลอดไฟนะครับมาต่อนะครับเหมือนคลิปก่อนโน้นนะที่ผม ทำไว้นั่นเองนะครับ อ่า นี่ท่านผู้ชม นะครับ ตรงนี้เป็นขดลวดหม้อต้มนะครับ ผมปลดออกไปเส้นหนึ่งนะครับนี่นะก็ แล้วก็จะใช้หลอดไฟนะครับหลอดขนาดหนึ่งร้อยวัตต์นี่นะครับ นี่ จะใช้หลอดไฟขนาดหนึ่งร้อยวัตต์นะครับ มาทำการต่อจำลอง นับการทำงานของหม้อต้มนั่นเอง อันนี้คือปลั๊กไฟของหลอดไฟนะครับ ผมใช้เป็นปากคีบนะครับนี่นะ คีบนะครับเส้นหนึ่งก็คีบกับขั้วที่ถอดออกมานะครับนี่นะ อีกขั้วหนึ่งของปลั๊กหลอดไฟนี่ สังเกตนะครับก็เอาคีบตรงที่ ขดลวดหม้อต้มนี่นะครับตรงนี้ไม่ได้ถอดนะถอดมาเส้นเดียวนะครับ นี่เป็นการจำลองการทำงานของหม้อต้มนั่นเองนะครับ อ่าทีนี้พร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มทำการทดลองกันนะครับผม ตรงนี้เป็นหลอดไฟขนาดหนึ่งร้อยวัตต์อาจจะวัตต์สูงเกินไปแล้วก็แสงสว่างมันจะจ้าเกินไปทำให้อาจจะไม่เห็นภาพชัดเจนนะครับผมจะใช้หลอดปิงปองนะครับเป็นหลอดสีแดงนั่นเอง นะครับมันจะซอฟแสงลงมาหน่อยนึงเพื่อให้เห็นนะครับการเปลี่ยนแปลงนั่นเองนะครับโอเคเรียบร้อยทีนี้นะครับก็จะทำการเสียบปลั๊กเลยนะครับท่านผู้ชมนี่นะครับ เสียบปลั๊กเลย อ่าสังเกตนะครับ เมื่อทำการเสียบปลั๊กนะครับ ไฟ standby ติดแล้วนะครับ ตอนนี้ผมจะทำการเร่ง volume นะครับ เมื่อเปิดสวิตช์ตรงนี้นะครับ ตรง volume เนี่ยยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ จะจำลองโดยการใช้แม่เหล็กนะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับท่านผู้ชม นี่มันเป็น reed switch หรือว่าเป็น flow switch เป็นสวิตช์ที่เป็นตัวเช็คการไหลของน้ำถ้าน้ำไม่ไหลเครื่องทำน้ำอุ่นจะไม่ทำงานนะครับ ซึ่งเป็นระบบที่เขาออกแบบมาแบบนี้นะครับ ก็ผมจะจำลองนะครับ ใช้แม่เหล็ก เป็นแม่เหล็กตูดลำโพงแม่เหล็กอะไรก็ได้นะครับ เอามาแตะตรงที่ reed switch นะครับ flow switch นะครับ เป็นสวิตช์แม่เหล็กนั่นเอง ผมจะลองแตะดูนะครับ นี่สังเกตนะครับ ท่านผู้ชมสังเกตนี่เอาแม่เหล็กไปแตะตรงนี้นะครับ เห็นไหมตรงนี้จำลองว่าน้ำมันไหลเข้าไปแล้วนะครับ สังเกตว่าหลอดไฟ แอล อี ดี สีแดงตรงนี้ทำงานนะครับ แล้วก็หลอดไฟตรงนี้เห็นไหมหลอดไฟติดนะครับ นี่ถ้าผมปิดนะครับ นี่ปิดนะครับ แล้วเปิดนี่ เป็นไฟฮีเตอร์นั่นเองนะครับ ไฟแสดงสถานะว่าตอนนี้หม้อต้มทำงาน สังเกตนะครับ หลอดไฟนี้ผมจะลองเร่งนะครับท่านผู้ชม นี่ เมื่อผมเร่งนะครับ หลอดไฟก็จะสว่างขึ้นนะครับ แม้หลอดไฟจะจะสว่างขึ้น อ่ะอันนี้สว่างสุดละ เห็นไหมครับ นี่ หลอดไฟตัวนี้ก็จะสว่างตามการปรับของ volume นั่นเองนะครับ นี่เห็นไหม นี่นี่ก็ประมาณนี้ ถ้าในลักษณะนี้แสดงว่าเครื่องทำน้ำอุ่นเครื่องนี้นะครับ ใช้งานได้ปกติแล้วนะครับท่านผู้ชม ครับผมเป็นยังไงกันบ้างสำหรับแนวทางการเช็คซ่อมเครื่องทำน้ำอุ่นเครื่องนี้นะครับ ก็เป็นเกร็ดความรู้เป็นแนวทางเบื้องต้นสำหรับท่านผู้ชมนั่นเองที่มีปัญหาในลักษณะแบบนี้อยู่นะครับ ตรงนี้นะครับก็หากใครมีข้อสงสัยตรงจุดไหนสามารถสอบถามเข้ามาใต้คลิปได้เลยนะครับ แล้วก็หากผิดพลาดตรงจุดไหนประการใดก็ต้องขออภัยในที่นี้ด้วยนะครับ วันนี้ขอบคุณมากๆสำหรับการรับชม ใครชื่นชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามสองสิงห์ Modify เพื่อรับชมสาระดีๆในคลิปต่อไป อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ แจ้งเตือนเวลามีคลิปใหม่ๆนั่นเอง วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ